สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในช่วงสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเสนอเป็นตอนที่ 4 ก็คือชื่อตอนว่าคืนก่อนวันปฏิวัตินะคะ และตอนที่ 5 นะคะ ชื่อตอนว่าวันปฏิวัติค่ะ ซึ่งใน EP ที่ 4 นะคะ คืนก่อนวันปฏิวัติเนี่ยก็จะเป็นค่ำคืนก่อนวันเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะปฏิวัติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกดำเนินไปอย่างเร่งรีบนะคะ การปล่อยข่าวสารลวงแก่ทหารหน่วยต่างๆ เพื่อที่จะขโมยกำลังพลแล้วก็อาวุธ การเฝ้าจับตาดูบรรดาเจ้านาย รวมถึงเตรียมจับกุมเป็นองค์ประกันค่ะ เพื่อใช้ในการข่มขู่นะคะ หากประชาชนไม่ให้ความร่วมมือกับคณะปฏิวัติ ทั้งหมดนี้ก็ได้ถูกดำเนินการอย่างอุกอาจ โดยคณะปฏิวัติตลอดทั้งค่ำคืนนั้นเนี่ยก่อนที่รุ่งเช้าของวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจะมาถึงค่ะ และในส่วนของตอนที่ 5 นะคะ ในตอนวันปฏิวัติค่ะ ก็จะเป็นการกระทำการปฏิวัติของคณะราษฎรนะคะ ในเช้าวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็ยังคงดำเนินไปอย่างอุกอาจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบุกงัดประตูพระที่นั่งอนันตสมาคม การนำรถถังไปปิดล้อมสถานศึกษา เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ บรรดาครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ รวมถึงการกระทำอันร้ายกาจนะคะ ด้วยการโทรเลขข่มขู่ในหลวงรัชกาลที่ 7 ให้ทรงลงพระปรมาภิไธยรับรองรัฐธรรมนูญโดยมีพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นๆ เป็นองค์ประกันนะคะ เต็มพระที่นั่งอนันตสมาคมเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราไปติดตามในสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าตอนคืนก่อนวันปฏิวัติและวันปฏิวัติค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ
วันที่ 23 มิถุนายน ข่าวของแผนการปฏิวัติดังกล่าวได้รั่วไหลไปถึงตำรวจ ในช่วงเย็นของวันนั้น อธิบดีกรมตำรวจได้โทรศัพท์ถึงกรมพระนครสวรรค์วรพินิจผู้รักษาพระนคร โดยกราบทูลขออำนาจในการจับกุมและจำคุกทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการดังกล่าว พระองค์ดำริว่าผู้ก่อการหลายคนเป็นผู้มีอิทธิพลและมีอำนาจมาก จึงทรงตัดสินพระทัยเลื่อนพระบรมราชโองการออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น แผนการปฏิวัติยังคงเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ในช่วงเวลาค่ำของวันที่ 23 หลวงสินธุได้เกณฑ์เรือปืนมาประจำที่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยคาดหมายว่าเมื่อถึงตอนเช้าจะเล็งเรือปืนตรงเข้าใส่วังบางขุนพรหมของกรมพระนครสวรรค์วรพินิจ อีกทั้งยังได้เกณฑ์ทหารเรือ500 นาย พร้อมเข้าทำการยึดพระที่นั่งอนันตสมาคม ผู้สมคบคิดบางส่วนเริ่มยึดที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขและตัดสายโทรศัพท์ รวมทั้งแอบเฝ้าสังเกตการตามบ้านเจ้านายและบุคคลสำคัญเพื่อระวังไม่ให้ติดต่อสั่งการใดๆ อีกทั้งยังเตรียมการนำแถลงการฉบับที่1ที่เขียนโดยนายปรีดีอันมีเนื้อความใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ไปกระจายเสียงทางวิทยุ คืนวันนั้นเองนายปรีดีได้ลอยเรืออยู่ในคลองวัดบวรนิเวศวิหารเพราะเกรงว่าจะโดนจับกุม ทั้งยังรอเวลาแจกใบปลิวข่มขู่ประชาชนว่าถ้าใครขัดขืนจะทำร้ายเบื้องสูง ซึ่งหากทำการไม่สำเร็จก็จะนำใบปลิวเหล่านั้นโยนทิ้งลงน้ำเพื่อทำลายหลักฐานทันที มาถึงบทบาทของพระยาทรงสุรเดชในวันก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นคือการปล่อยข่าวลวงและล่อหลอกเพื่อชักนำให้ทหารแต่ละกรมกองมาชุมนุมรวมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า เพื่อให้มาเข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างไม่ขัดขืน เริ่มต้นจากการไปพบผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยเพื่อขอให้นำนักเรียนนายร้อยทั้งหมดพร้อมอาวุธปืนบรรจุกระสุนรวมทั้งรถถังไปที่ลานหน้าพระบรมรูปทรงม้าในตอนเช้าตรู่ของวันที่ 24 มิถุนายนเพื่อฝึกยุทธวิธีทหารราบต่อสู้รถถัง ต่อจากนั้นพระยาทรงสุรเดชก็ได้ไปพบผู้บังคับกองพันทหารราบอีกหลายหน่วยเพื่อขอร้องให้นำทหารไปฝึกหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา 6 โมงเช้า พร้อมกันนั้นก็ได้ล่อลวงทางฝ่ายทหารเรือให้มารวมตัวกันเพื่อไปปราบกบฏชาวจีนที่ลานพระบรมรูปโดยพิมพ์สำเนาคำสั่งปลอมขึ้นอีกทั้งยังได้กุเรื่องเท็จทำจดหมายตำหนินายทหารผู้รับผิดชอบค่ายภายในกรมทหารม้าว่ามีการหลับยามจนคลังแสงถูกปล้น และอาวุธเหล่านั้นได้ถูกนำไปใช้ในการลุกฮือของชาวจีนในพระนคร อุบายดังกล่าวเป็นผลเกิดความสับสนและความโกลาหลขึ้นที่คลังแสงอาวุธโดยพระยาพหลเป็นผู้ใช้คีมตัดเหล็กที่ทางพระปราสาทได้จัดหาไว้ก่อนหน้านั้นตัดโซ่ที่คล้องประตูคลังแสงเพื่องัดเอาอาวุธปืนและหีบกระสุนออกมา พระปราสาทเข้ายึดรถยานรบรถยนต์หุ้มเกราะและรถบรรทุกพร้อมกำลังทหารม้าเป็นผลสำเร็จจับกุมผู้บัญชาการกรมทหารได้และนำตัวไปคุมขัง หลวงพิบูลสงครามได้รับคำสั่งให้เฝ้านักโทษยานยนต์หุ้มเกราะรวมไปถึงรถถังจำนวนหนึ่ง และถูกสั่งให้เกณฑ์รถเหล่านั้นให้มุ่งหน้าไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคม ทั้งหมดเคลื่อนกองกำลังไปยังกรมทหารปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์โดยมีพระยาฤทธิ์อัคเนย์เป็นผู้บังคับการกรมซึ่งเตรียมการจัดกำลังทหารและอาวุธรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อกองกำลังจากกรมทหารม้าเดินเท้ามาถึงกรมทหารปืนใหญ่พระยาทรงสุรเดชก็ออกคำสั่งให้ทหารจากกรมทหารม้าขึ้นรถบรรทุกกองกำลังผสมของผู้ก่อการประกอบด้วยทหารม้าทหารปืนใหญ่ที่มีทั้งกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเบามุ่งหน้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า ขณะผ่านกองพันทหารช่างพระยาพหลตะโกนเรียกและกวักมือทหารช่างที่กำลังฝึกอยู่หน้ากองพันก็กระโดดขึ้นรถมาด้วยโดยไม่มีใครทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงว่าจะไปไหน ขบวนทหารของกองกำลังของคณะผู้ก่อการนำขบวนด้วยรถถังขนาดเล็กจากกรมทหารม้าตามด้วยรถบรรทุกทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ปิดท้ายด้วยกองพันทหารช่างใช้เส้นทางผ่านสะพานแดงถนนพระราม 5เลี้ยวหน้าวัดเบญจมบพิตรเข้าถนนศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า ทหารในพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพได้เข้าร่วมกับผู้ก่อการด้วยเนื่องจากได้รับคำสั่งลวงหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นแล้วโดยที่ไม่มีใครทราบเลยว่าพวกตนจะเข้าไปมีส่วนในการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง ย่ำรุ่งวันก่อการปฏิวัติ 24 มิถุนายน 2475 เมื่อทหารราบและทหารม้าเดินทางมาถึงลานพระราชวังดุสิต หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมเวลาก่อน 6 โมงเช้า มีกลุ่มประชาชนเนืองแน่นมาเฝ้าดูทหารที่มาชุมนุมที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ความสับสนเกิดขึ้นท่ามกลางผู้ที่มาชุมนุมนั้น หลายคนไม่เชื่อว่ามีการลุกฮือของชาวจีนเกิดขึ้นจริง บางก็ว่าทหารมาชุมนุมที่จัตุรัสนี้ก็เพื่อฝึกซ้อมเท่านั้น ไม่ว่าแต่ละคนจะคิดเห็นกันอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ความจริงเลยสักคน แม้แต่ทหารทั้งปวงที่มาชุมนุมอยู่ณลานพระบรมรูปทรงม้าในวันนั้นเองต่างก็มาโดยไม่รู้ว่ากำลังจะมาทำการปฏิวัติเพื่อยึดอำนาจการปกครองจากพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของตน ท้ายที่สุดเมื่อทหารมารวมตัวกันครบแล้วณเวลา 6:05 น.พระยาพหลได้ก้าวออกมาจากต้นโศกบริเวณหน้าสนามเสือป่าและปีนขึ้นไปบนยอดรถหุ้มเกราะคันหนึ่งโดยมีนายทหารของคณะผู้ก่อการคุมเชิงอยู่โดยรอบและได้นำแถลงการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เขียนเป็นภาษาเยอรมันมาอ่านออกเสียงเป็นภาษาไทย เพื่อป้องกันการถูกใช้ไปเป็นหลักฐานหากถูกจับกุมโดยได้ร่างซ่อนเอาไว้ในบทคำสั่งในการซ้อมรบ โดยแถลงการฉบับนี้ของพระยาพหลแตกต่างจากใบปลิวแถลงการคณะราษฎรฉบับที่ 1ที่นายปรีดีหัวหน้าคณะราษฎรฝ่ายพลเรือนร่างขึ้นมาก่อนหน้านั้นแบบหนังคนละม้วน จากนั้นก็เริ่มอ่านแถลงการให้ทหารที่ถูกล่อลวงมารวมกันณลานพระบรมรูปทรงม้าโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่ฟังความว่า บัดนี้คณะราษฎร ทหาร พลเรือนได้ทำการยึดอำนาจการปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาดเพื่อลบล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันเก่าแก่ลงและสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นตามแบบอารยชาติทั้งหลายขอให้นายทหารที่มิได้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติอยู่ในความสงบอย่าทำการขัดขวางและออกจากลานพระรูปไปไม่ได้จนกว่าจะได้สั่งให้กลับไป หากจะพอใจให้ความร่วมมือสนับสนุนแก่คณะราษฎรซึ่งยึดอำนาจการปกครองก็ยินดียิ่งทั้งนี้เพื่อความเจริญของชาติบ้านเมือง แล้วให้ทหารตรงนั้นตะโกนด้วยเสียงอันดังว่าชัยโยชัยโยชัยโย ส่วนเหล่าทหารที่โดนลวงมาไม่ได้รู้เรื่องด้วยก็พากันชัยโยตามๆกันไปโดยที่ก็ไม่ได้เข้าใจนักว่าประกาศนั้นหมายความว่าอย่างไร ซึ่งที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าพอมีทหารที่รู้เรื่องอยู่บ้างแต่เป็นพลเรือนฝ่ายผู้ก่อการที่ปลอมตัวใส่ชุดทหารเข้าไปปะปนอยู่ณที่นั้นนั่นเอง พระยาพหลทิ้งท้ายก่อนที่จะอ่านจบด้วยเสียงอันดังว่า ท่านผู้ใดเห็นด้วยกับคณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนแล้วขอให้ก้าวเท้าออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว และผู้ก่อการได้ใช้ปืนจ่อหัวนายทหารที่ชุมนุมบริเวณนั้นทีละคน ใครไม่เห็นด้วยจะถูกบังคับให้ไปอยู่รวมกันที่บริเวณใต้ถุนพระที่นั่งอนันตสมาคม เวลาราว 7 โมงเช้านายทหารของคณะผู้ก่อการปฏิวัติได้นำกำลังเข้ายึดพระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นกองบัญชาการของพวกตน พร้อมกันนั้นได้นำขบวนรถถังเข้างัดพระทวารหรือประตูของพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเข้าไปด้านในอย่างอุกอาจ หลังจากนั้นจึงเชิญกรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้รักษาพระนครซึ่งเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่คนสำคัญ รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์คนอื่นๆมาควบคุมไว้ ทั้งที่พระยาพหลน่าจะรู้ดีกว่าทุกคนในคณะผู้ก่อการปฏิวัติถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการที่จะมอบรัฐธรรมนูญอันถูกควรและดีงามที่เหมาะสมกับสภาพบ้านเมืองที่สุดให้แก่ชาวไทย หลังจากที่ยึดพระที่นั่งอนันตสมาคมสำเร็จพระยาทรงสุรเดชได้มีคำสั่งให้ส่งกำลังแยกย้ายเพื่อไปตรึงกำลังสถานที่สำคัญของทางราชการได้แก่กรมคลังแสงกรมไปรษณีย์โทรเลขสถานีวิทยุสถานีรถไฟหัวลำโพง กำลังส่วนหนึ่งได้กระจายออกไปควบคุมตัวพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่และข้าราชการคนสำคัญมาคุมขังไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ยกเว้นพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงต่างประเทศ เนื่องด้วยพระองค์ทรงมีความสนิทสนมกับอัครราชทูตประเทศต่างๆเป็นจำนวนมากทางคณะราษฎรจึงไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบถึงอัครราชทูตของต่างประเทศที่ประจำอยู่ในสยาม ในขณะเดียวกันพันตรีหลวงรานนากาศพุทธวินิจฉัยกุลผู้บังคับการกองพันที่ 3 กรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ซึ่งมีกองบังคับการตั้งอยู่เชิงสะพานมัฆวานได้แอบเข้าไปสังเกตการณ์การชุมนุมที่ลานพระรูปทรงม้าและได้รีบหลบออกมาก่อนแล้วตั้งแต่เดาถูกว่าเป็นการปฏิวัติเมื่อกลับเข้าไปถึงกองพันจึงโทรศัพท์รายงานพลตรีพระยาเสนาสงครามหม่อมราชวงศ์อีนพวงศ์ผู้บังคับบัญชากองพลที่ 1 รักษาพระองค์แต่สายโทรศัพท์ถูกคณะก่อการตัดขาดไปก่อนหน้านั้นแล้วจึงทำให้ติดต่อไม่ได้ ซึ่งอันที่จริงแล้วก่อนหน้านั้นพระยาเสนาสงครามผู้เป็นหลานทวดของรัชกาลที่ 4 ก็เป็นผู้หนึ่งที่ถูกชวนเข้าร่วมก่อการปฏิวัติบนโต๊ะอาหารเมื่อโดนชักชวนมากๆเข้าพระยาเสนาสงครามจึงหยิบดาบทหารขึ้นกระแทกบนโต๊ะตรงหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าก็มีเลือดจักรีอยู่ในตัวทำอย่างไรข้าก็จะสู้เพื่อรักษาสัตย์ที่สาบานไว้ และเพราะเหตุนี้เองพระยาเสนาสงครามจึงถูกเรียกตัวทางโทรศัพท์ให้ลงมาจากบ้านพักนอกกรมทหารจนถูกยิงเข้าที่ขาและได้รับบาดเจ็บก่อนจะถูกจับกุมตัวไปในตอนเช้ามืดของวันที่ 24 มิถุนายนนั่นเอง เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นแล้วพันตรีหลวงรานรณากาศจึงสั่งการให้จัดกำลังทหาร1กองร้อยออกไปยังเชิงสะพานมัฆวานและเตรียมต่อสู้กับคณะผู้ก่อการปฏิวัติเพื่อเข้าช่วยเหลือเจ้านายที่กำลังถูกจับกุมแต่ก็ไม่ทันเพราะได้เห็นใบปลิวและทราบข่าวว่าฝ่ายปฏิวัติจับกรมพระนครสวรรค์วรพินิจไปคุมขังไว้ได้แล้วจึงนำกำลังคุมเชิงเพื่อดูสถานการณ์ แผนการปฏิวัติที่จะบังคับให้พระองค์ลงพระนามในรัฐธรรมนูญโดยตรงจึงกลายเป็นความกดดันของฝ่ายคณะปฏิวัติแทนเพราะแท้จริงแล้วคณะผู้ก่อการปฏิวัติมีจำนวนเพียงหลักร้อยเท่านั้นและอาจสำเร็จครึ่งไม่สำเร็จครึ่ง คณะผู้ก่อการจึงส่งโทรเลขไปข่มขู่พระเจ้าอยู่หัวที่หัวหินให้เสด็จกลับพระนครเพื่อรับรองรัฐธรรมนูญให้แก่คณะปฏิวัติโดยมีองค์ประกันอยู่เต็มพระที่นั่งอนันตสมาคม
และนี่ก็คือในส่วนของสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่านะคะ ในตอนคืนก่อนวันปฏิวัติและวันปฏิวัติค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel อัฐ Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ